ยังอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท สามก้อนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทรวมสามก้อนเล็กเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้เรามาฝากวัดเราไม่ได้นำมาขายครับนำมาให้ท่านซื้อเพียงห้าสิบท่านเท่านั้นที่ขึ้นไปสิบท่านเท่านั้น
ค่ะเป็นแม่ ซีตอนนี้
ในราคา
กับน้อง
หนึ่ง
เพชรบ้านแพงนะคะสาวน้อย
ร้อยบาทเท่านั้นอ่ะอีกหนึ่งเพลงครับจบผลงานเพลงนี้แล้วกสีเล่นเชิญนะครับคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีเนาะสวยงามหน้าเวทีนะครับวันนี้ขอท่านเอาไว้หลายๆรถเสียมากกว่าท่านมากกว่าหอดกำลังเดินทางมาอยู่คงสิบใช่ปัญหาเนาะพี่น้องเนาะผลงานการแสดงของเรายังเหมือนเดิมนะครับจากขาดเฉพาะจอเท่านั้นเองแต่สิ่งอื่นไม่ได้ขาด เนาะอ่ะไปอาจารย์มา
อยู่วัดเทพสุรินทร์นะคะ วัดเพชรบ้านแพงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวสุรินทร์สุขุมสุขคนครับ
สุรินทร์โดยเฉพาะพี่น้องวัดเทพสุรินทร์ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสมาขอบคุณทีมงานของเจ๊ลำไยด้วยนะครับผู้มีอุปการะคุณเจ้าภาพหลายงานเลยนะครับกับเจ๊ลำไยที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องอิงน้องอิงลูกน้องอิงน้องอิงลำแดง
พี่น้องมาสนับสนุนกันหลายๆเด้อ นะครับวันหน้าวันพุธเจ๊ลำไยเป็นเสด็จจัดหมอลำดีๆมาให้กับพี่กับน้องเขาได้เบิ่งได้ชมนะครับวันนั้นบอกเลยบอกกันไปผู้ใดยกบ้านอยู่สมุทรมาออกมาเด้อออกมาออกมานะครับเอาไปพี่ได้เรา
ที่มอบให้พี่น้องจังหวัดสุรินทร์สุขุมสุขคนนะครับเด้อ
แฟนคลับ หลายนะคะ
บ้อนเจ้าพ่อสุรินทร์ครับผม
จังหวัด
สุรินทร์
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวนมัสการครับไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูท่านเจ้าอาวาสพระสงฆ์ทุกรูปครับพระเถรานุเถระครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอเมือง
แม่นแล้วค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกผู้สุคนนะครับขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณวิยาวัจกรวัดนะครับวัดเทพสุรินทร์มันเป็นบุญวาสนาถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีโอกาส
แม่นแล้ว
มายามพี่ยามน้องส้นทางสุรินทร์เนาะนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อเดี๋ยวคุณมาทั้งเวทีปัจจุบันเอาเป็นสาวน้อยอีหลีบ่กันว่าหรือเป็นของของปลอมเดียวสันของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
สาวหน่อยแน่นอน
อย่างที่แจ้งไปช่วงหัวค่ำนะครับรถจอ คาดระเบิดนะครับบอกว่านี่ว่ามันมาคาดแตกเด่นระเบิดเลยใหม่เมดเลย
แม่นแล้ว ค่ะ จอก็เลยห
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งชุดคัดพวกก็ประมาณหลายหมื่นบาทอยู่นะครับจอก็เลยหายตอนนี้เดินทางมาไกลสีฮอดแล้วล่ะแต่มาฮอดยังเป็นกสิติดตั้งงามนั่นนะครับเพื่อให้พี่น้องเขาได้เบิ่งความสวยงามบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอขอประทานอภัยพี่น้องสุขบุสุขสำหรับความสวยงามอาจจะไม่พร้อมในเรื่องจอ
ค่ะ แม่นแล้ว โอ้แต่ว่าความสนุกสนาน
นะครับ ยังเต็มร้อยคือเก่าเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับผู้ให้การสนับสนุนครับขอบคุณสำหรับทีมงานของเจ๊ลำไย
ยังเต็มร้อยค่ะ
ที่ให้โอกาสกับพวกเราสองสามเทื่อแล้วปีนี้เนาะนะครับเปิดปฐมฤกษ์ก็เจอฝนเอื่อยเฮ้า
แม่นแล้ว
นะครับมารอบนี้เอาพี่น้องสุรินทร์เฮ้ากะสิมาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายอยู่ดอกเอาเรียกกันมายังผลงานการแสดงยังเหลืออีกหลาย
แม่นแล้วค่ะ
นะครับบนเวทีแห่งนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในงานผู้เชี่ยวชาญ
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มมูลกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีมีดีผู้มีซิงค์และแอลคอร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานมากที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
อาบน้ำพระกระไดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใส ต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนะคะนั่นก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
ไปไหนไปด้วยกันไปทุกที่ฝากไปกับพี่กำลังครับอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน
แม่นแล้วค่ะ เป็นสบู่สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีสารเคมี
จ้ะ นะ
ไล่ท่านซื้อไปแล้วไส้ดีมันมาซื้ออีกอ่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่สิบเท่าไหร่ฮะสิบ
ไปแล้วใส่ดี จ้ะ
สิบชุด
สิบชุดสิบท่านเท่านั้นนะครับปกติหนึ่งก้อนอยู่ที่สามสิบแปดถึงสี่สิบบาทสรุปแล้วเซตนี้นะครับสามก้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบวกอีกสามก้อนนี้
สิบชุดสุดท้าย ใช่ค่ะ แถมก่อนก่อนละสิบบาทอีก
รวมกันแล้วเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบคนสิบท่านที่จะได้ไปเบิดแล้วเบิดเลย
สนใจเรียกทีมงานได้เลยนะคะ
พี่น้องให้ชุดละสองร้อยสามร้อยบ่ได้เพราะน้องเพราะว่าทีมงานเฮานะครับมาตามคำสั่ง
เอาเอาเนี่ย
เออ ข่าวตามคำสั่ง
ซื้อซองอะไรเอาเนี่ย
เพราะว่า เพิ่นให้มาแค่มือละห้าสิบจุดเท่านั้นเหลืออีกสิบคนสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับยกมือได้เลยพี่น้องครับเซตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทขอแค่สิบคนสิบท่านเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะฝากด้วยนะ
นะครับ สบู่สมุนไพรแท้พี่น้องเนาะนะครับฝากไว้กับพี่กำลังในเด้อขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนก่อนมันแข็งดีดีนะพี่น้องครับฟองสบู่เยอะพวกผมก็ใส่เป็นประจำเด้กับสบู่สมุนไพรอิงออนเอออ่ะส่วนอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน
เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมี
การไล่รับ การต่อ เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรม ของหมอลำอีสาน นางสาวแอน คืออีกหนึ่งลูกศิษย์ของแม่บานเย็นรากแก่น ของตา ลีลาการไหลลำ ความงดงามและอ่อนช้อย เป็นอีกหนึ่งแขนงของวัฒนธรรมหมอลำอีสาน สาวน้อยเพชรแพงสืบสานและจันทร์ไว้ ลูกศิษย์ต้องมีผู้จีผู้ต้องมีวาสารและศิษย์ ของศิลปินแต่ละ ความสามารถเฉพาะตัว ทุกแขนงทุกวาดศาสตร์และศิลป์ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง จัดลงไว้ในยูทูบพี่คุณดองโบพิสาร ทุกทุกหัวใจ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณความหักความแพงจากทีมจากน้องจากแฟนๆทุกทุกทุกสถานที่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับงานนี้ด้วย ขอบคุณแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ
ส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับศิลปินผู้นำทีมเจ้าของงานเพลงมหาชนจบแบบเท่ๆยืนลูกแม่เขายืนพ่อแม่อายฮักสาวข้าวแดงขอรอยยิ้มและเสียงประมือต้อนรับศิลปินหนุ่มโก้โจยมนิล จบแบบเท่ๆอยากออกรถเมล์ความหักษา ที่ ออกกับเขา เจ้าเอาเศร้าลงลง ลูกแอนสุขเออดีใจน้ำเออให้ยังสุข จบแบบเท่ๆมีแบบลงทุน แค่อาย หัวใจ สำได้ กับงานเพลงมหาชนหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว งานเพลงเก่ามา สำหรับฤดู ฮักน้องได้สองเบ้า จู่ยมนิล ตั้งแต่เป็นบ่าว อายเคยเมาเหล้าสองเทือ โดยความเอื้อเฟื้อ จาก ใจ นี่จากบ้านนามาหาน้องวักประคองความหาให้สดใส อยากแต่น้องคนดีพอเห็นเธอเดินไปบางยาก คงบ่ มี น้องจะหาเงินทองไปขอแต่ง ก็ดอกแพงอายพอจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอ วัน วิวา หมดแล้วหมดแล้ว คนโสดหน้าตาดี ส่งเสียงนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ได้มาพบคุณงามชื่อสาวแม่สาวแหล่บ้านนา อ๋อได้พบน้องคือ สุขสำราญพบงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวย ตั้งจังวันเย็น ความปีสีอายเขาฝากพระออกพระไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายที่จากบ้านนา หาน้องวังประคองความหาให้สุขใส อยากแต่น้องคนดีมาเห็นเรา หรือที่บางยาก คงรอมี อายหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอ วัน วิวา หลงรักเมียเขาครับ สอนให้เมียเขาเนี่ยเนาะ